บัตทึมุน
Nach 200
เพื่อจะที่ไปวัดนะคะ วันนี้มีงานวัดนะคะ ขับมาจากบ้านประมาณ 50 กว่ากิโลเกือบ60 แต่ถนนหนทางดันมาปิด
Biegen Sie links ab. Dann Ankunft.
ดันอันขุนปิเตอร์ เราไปดูโอ้น้ำตกน้ำตก น้ำตกน้ำตกน้ำตก อุ้ย Wir sind hier gelaufen, ne? Wegen Gib fest vorher, war die Leute anziehen. มีคาเฟ่คาเฟ่ด้วย
Ist das richtig hier? Ich sehe nicht einen Thai.
Positiv Bitte?
Ich sehe nicht einen Thai hier.
อุ้ยร้านกาแฟ เรามาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
Oder ist das da hinten alles?
Ja, vielleicht. มาดูลำกัน
วันนี้ ทอดใหม่ๆเลยอ่ะ ทอดอีกแล้ว นาที เออเออ
ข้างบนขอเชิญเจ้าหน้าที่นะครับ เก็บร่มด้วย
เดี๋ยวขอเคลียร์เจ้าหน้าที่แป๊บนึงเคลียร์เจ้าหน้าที่แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
คือแต่ร้อนจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์เจ้าหน้าที่แป๊บนึง
ๆช่วงนี้พบกับติ๊กชีโร่จ้ะ
ติ๊กชีโร่แล้วเหรอ โอ้โหไม่ทัน อ่ะ เย้ หมวกอยู่ไหน พบกับเราเสียงติ๊กชิโร่
หัวใจเววาเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายหลายพอปะใจแต่หนาวความหวังมันฝังหัวใจ น้ำมากยอ
เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> ถึงจากงานวัดแล้ว สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ Viel Spaß?
Viel Spaß.
Ja?
Ja.
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ โอ้ยปวก
Haben wir Kaffee getrunken, was?
Ja, das ist นี่ ปราสาท Das ดอกบัว Da drin im Wasser.
Da ist ein Buhr im Wasser?
Ja. Aber vorher, wir haben nicht hier, ne? Gefahren.
Nee.
Andere Straße. ดูวิวข้างทาง ท้องฟ้ามากครับ โอ้
Kommt ein Strom her.
Hat gemacht von Wasser, hast du gesagt.
Scheiße.
Hä?
Gesperrt.
Hm?
Was ist das?
Schönberg.
Schöner Berg.
Da auch.
Du Scheiße.
Hat gemacht von Wasser, hast du gesagt.
Scheiße.
Hä?
Gesperrt.
Da auch.
Scheiße.
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ <laughs> คุณสวามีค่ะนั่งเนี่ย พนักงานขับรถของเรา เหนื่อยไหมคะ Kaputt? Bist du kaputt?
ไม่
ไม่ <laughs> สนุกสนาน ได้ผักมาค่ะ ได้เดี๋ยวจะเอามาอวดพรุ่งนี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ เหนื่อยจังเลยตอนนี้ โดบกาแฟก่อน เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ Tschüss, auf Wiedersehen. <laughs>